โอ้ใส่เสื้อสีชมพูป้า
นะครับทุกท่านเนาะ
แล้วเมื่อไหร่จะหายเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้จักรักษาตัวเองนะ
รักแล้วลุง
รัก
นะครับ
รักเลย
ขี้เป็ดเลยเหยียบย่ำไปทั่วหมด
ทุกท่านเนาะ อ่า
นะใส่เดี๋ยวไปใส่ถุงเท้า
เดี๋ยวก็ได้โดนตัดขา
ตัดขาทิ่มเลย
ฮะ
ตัดตาถิ่มนะมึง
เนาะ
ฮะบอเป็นอย่างให้ลุงเลี้ยงเนาะ
ลุงมัน
กลับไปถามเพชรเธอดูเสียก่อน
สะอ่อนอีเมียจนตัว
อ่า
ทีมชีวิตไว้นี่ล่ะ
ร้องเพลง กินอหย่างแต่เช้า
เดี๋ยวกับเจียว
มากินข้าวเจียวพี่น้องเอ้ยจำเจียวปกปกครับพี่น้อง
แซว แซ่บปะ โอ้ย ใส่ทองเส้นเบลเลอร์กินแจวด้วยเนาะ
นะ
อืม
น่ะลุงเนาะ
ห้องปลอม
โอ้ทองปลอมบ่
ลองสอง
ใส่ทองเส้นเบลเลอร์กินแจวโอ้
กระโจน กระโจนยิกเด็กกระซ่าใส่แอดจินเนี่ยคิดพิษครับ
อืม
เออ
อืม
บ่คุ้มครับ
เออว่าคุ้ม
เขากลับมาเนี่ย
พี่กูฟรีครับ
เขาไปเบิ่งของ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
ท่อง
ช่องปลอม
ท่องเสร็จแล้วหมดสองพันเนาะ
อ๋อแม่นบ่ล่ะ
ประมาณนี้แหละ
นั่นนะ
แม่นเนอะ
ประมาณนี้แหละ
โอ้ยซื้อทองสักครึ่งสลึงก็ยังดีนะลุง
มันเขาเรียกเป็นทองอะไรนะ
ทองมึงนอกอะ
ไม่มันเป็นทองอะไรเขาเรียกมันไม่ใช่ทองแท้หรอกมันเป็นทองอะไรทุกอย่าง
อืมสีสันมันดีตัว
มันเป็นเกี่ยวกับไอ้เครื่องประดับ
เขาจะส่งมาให้
อ๋อ
เขา
ค่ะ
แต่มันมีทองอยู่
มันเป็นท้องมันมีส่วนผสมของท้องอยู่สี
อืม
อืม
บตก
ลอกยาก
อ๋อสีบตก
ลอกง่าย
อะไรนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อะไรนะเขาว่าอะไรนะพ่อ
ถ้าไม่ชุบก็ไม่ใช่ถ้าไม่ชุบถ้าชุบมันจะลอก
เก็บเอาเบิดเนาะไม่อย่างก็ได้
อืม
เดี๋ยวจะลอก
เอาดอก
ใส่จำนำไม่ได้นะ
จำนำได้
ได้ไหม
ทำนำได้
อ่า
จำนำกับใครรู้
คนรู้จักเท่านั้นนะที่นำนำได้เงินนำร้านไม่รับ
จำนำแล้วนะอีหยังพี่เดีย
เจ้าก็ยังเสียว่าอันนั้นโพดหลาย อันนี้ก็แขวนอยู่นี่ก็ของแท้อยู่
โอ้ย
สำหรับเออเออรับกรอบพระใช่
แต่มันก็สิคุ้มอยู่
เออ เออเออสีคุ้มอยู่ไหนดูไหนดู
อยู่ข้างในเขาไม่เห็น
เห็นเห็นเบิ่งโทษ
จะจับพระ
โอ้ยจะจับพระอ่ะเอาเอาจับให้หน่อย
จับพระ มันแขวนอยู่นะ
แฟนอยู่จะจับพระ เดี๋ยวสึก อืม
เดี๋ยวอาบัติ
โอ้ย อ่ะเดี๋ยวบัตร <laughs> ฮะเดี๋ยวบัตร
นี่นะปงอาบัตอีกแล้วมันแรงมันแรงสิสวดมนต์ได้บ่ล่ะ
กินกันง่ายเลยนะ อืม ได้อยู่บ่ลุง
สวดมนต์ยังเป็นข่าวอ่ะ
ถ้าเป็นข้าวอยู่บ่
โอ้ยลุง ลุงยังบ่ชินเนอะฮะลุงยังบ่ชินเนอะ
เพราะว่ายังเมื่อคืน
เพราะว่าอย่างอีก
ชุดแรกน่ะ
เออที่
ที่ผมเอ่อ
ลงข่าวเลย
ขอขมากรรมน่ะ
อืม
เออ
อืม
อืม
แบบหมดจิตหมดใจหมดเลยแล้วแล้วเอาโหสีพร้อมกันน่ะโอ้เป็นข่าว
อืม อืม
อืม
ชิดนี่แหละคนเดียว
ประกอบการละครครับ
อืมยาดอก
ใช่ เขาไม่มีอะไรจะเล่นแล้วลุง
คนดูเยอะ
อืม
ลุง
ไม่ได้ได้น้อยนะ คนดูน่ะ
อืม ลุง
วันเดียวแปดแสนน่ะ
อืม
แมนโอ
เกือบล้าน้
ย
แปดแสนเก้า
ลุงเราเรียกลิขสิทธิ์ได้ไหมเมื่อถอนหายใจ
ประกอบการละคร
เขาจะเอาคลิปไทยไป
เข้าแต่เสียงไป
อืม เอาแต่เสียง
ว่าจะเสียง
อืม
แต่วันแรก
มันต้องมีอะคนขายอ่ะ
อืม
ใครแอบขายไปรู้
อืม
อย่าให้รู้ให้ตัดมือทิ้งให้หมดเลย
ประกอบการละคร
ตัดคอตัดหางทิ้งวันนี้ใส่สีชมพู
ตัดมือก็พอ
ฮะ
ทำโทษ
ทำโทษ
ลุงกินข้าวกับเจียว
เมียน
เพราะว่าถ้าไม่มีมือจะไม่กดส่งขายให้เขาอะ
นี่ไง
แคบคือเก่า
กินแจว
โอ้ลุงกินข้าวกับเจียวนะคะ
อืมอืม
เออแซ่บคือเก่า
อ้าว
ผักหวานนั่นไง
ลุงกินง่าย
เออ
ผักหวานด้วย เออ
ผักหวานเหลือแต่กลาง
แม่นบาบานอยู่บ่ฮะ
ผักบานก็มันแก่แก่
ผักหวานใบใหญ่มัน
อืม
ใบใหญ่มันเด้อันหนึ่ง
ผักผักหวานเผาบ่คะลุง
เบิ่งอันนี้ขอกขอกขอกไก่
เอาพี่ชิดกินตั้งนานแล้วไม่รู้เหรอ
หมอหูจักแต่ใบน้อยใบใหญ่บ่ฮู้
หวาน
อืม
มันมันบ่
ใบใหญ่กับใบมันแก่เด้อ
มันอ่อนมันมันยามฝน
โอ้ใบใบอันนั้นมันใบเถามัน
มันเป็นต้นใหญ่ละ ไฟเลี่ยมมัน
อืม
เป็นยังไงพอ
เพชรแล้วกินเขาแก้วเนาะ
อ๋อ
อืม
ดอกเห็ดดอกแกงไปงั้นน่ะแสดงเนาะลุงเนาะ
ใส่ท้องเสร็จมาง่ายนึงมากินข้าวกับแจ่ว
เฮ้ย
ท้องกับท้องปลอมเนาะ
ทองก็ทองปลอม
ท้อง
คันว่าพร้อมก็เอาอันไป
ลุง
เอามาดู
เอามีดมาฟักแบ่งกันมันก็ดู
เอามาดูจะประจำเมือง
เอาอีหยังล่ะน่ะ
อีหยัง
มันอีหยังล่ะ
อะไรเหรอ
จากบลง
เอาให้คนอื่นเขามั่งก็ได้จะเอาคนเดียวเนี่ย
ของป๋าเหรอ
มันผสมไหมคิดคิดจะต้องรับ
ปา ด
มาม่ามาม่าก็เจ้าเอาไว้ เอาไว้จักตัว
มาหวาน
ชีสอยากกินนี่
อืมแป้ง
อันเขาเจ้าเอาเขาเจ้าส่งมาปลอบใจ
พอเช้านี่ มีน้ำใจบ้างไหมเนี่ยอุ๊
เอามาให้ใครเนี่ย
อย่าเฝ้า
ชีส
กูแนวเขาเก็บไว้
มีน้ำใจบ้างไหมเนี่ยชีสเดี๋ยว
ส่งอะไรมาให้ชิ
อย่าไปยุ่งกับเราหลายจีน
ชีส
อืม
มีน้ำใจแน่
เอาทุกคนนะเพราะว่า
มีน้ำใจแน่ปิด
ไอ้ลีเนี่ย
โอ๊ยยากหลาย
ทำทาไปสันละ
อืม
ย่านเขายาก
อืม
โอ้น่าจะขอมามาหาน้ำนี่
อืม อืมไม่
เอาเอาไหมอ่ะ
คือคือขึ้นบ้านใหม่ก็จัน
สาหร่าย
ไปขอที่เด็ดอยู่บ้านมีเป็นลัง
ไม่หนูจะเอาสาหร่าย
อืม
ในลัง
คาถามหาจักรพรรดิเอาป่ะ
ไม่เอา
นี่เป็นร่างเลยเนาะ
ลังเปล่าบ่คะลุง
ลังอย่าง
ลังเต็มลังนี้เลย
โอ้ลังเต็ม
ลำเต็งเลย
รังเต็มรังนี้เลยลุงบอก
มหาจักรพรรดิมาม่า
มนต์คาถาจักรพรรดิ
ทนมหาจักรพรรดิ
กลุ่มพรพระพลส่งมาให้เป็น
ชีส
นั่นแหละครับ
ลังนี้แหละ
เหรอ ไปลังเลยบ่ลูกเอา
นี่นะคะ เดี๋ยว
คาถา
สาหร่าย
นาคน้อยมาแล
คาถาที่เราสวดแล้วคาถามหาจักร
้ ว อันนั้นหนูนาคน้อยนะ
มหาจักรพรรดิ
เออมหามหาทางใต้หรือเปล่าลุง
คะ หนูนาคน้อย
ก็ลูกแอนไง
ร้อยแปด ร้อยแปดจบโอ้โห
นาคน้อยนาคน้อย
ร้อยแปดจบ ร้อย
ชื่ออีนาย
ของใครอ่ะ
แปดจบ
ฟางบ่
นาคน้อย
ฟางบ่
ลูกแอนรำนะคะ
จากเลย
นาคน้อยสิเล่นน้ำได้อบัดนี้
ดูที่ว่าพาน้ำหอมแต่ง
อืม
โอ้ย เอาล่มไปกั้งแล้วเนี่ยคิดเลย
อืม
ล่มมันกั้งยายร่องมานี่แม่
เออ
ยายร่องตากฝนก็ได้ สหายลุงพลเลย